ตอนนี้เราจะมากินข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับ นะ เดี๋ยวพี่แทนโชว์กินให้ดูนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ จากที่ใส่กับข้าวเหนียวมูนด้วย
อ๋อพอดีเมื่อเช้าไปไปตลาดนะครับ
พอดีผมไปซื้อที่ตลาดพิษณุโลกมานะครับ ตลาดของ สถานีรถไฟ เราจะชิมกันเลยดีกว่า ก็ กลมกล่อม หวานครับ
โอ้
ก็ขอบคุณมากครับ ก็ขอ อร่อย
พี่แทนหายไปไม่มีหูอ่ะพี่แทนจ้ะ เฮ้ย
อร่อยมากครับ ก็ยังไงก็ลองซื้อกันมาดูนะครับ ลองมากินดูก็ได้นะ ก็รสชาติหวานกลมกล่อมตามธรรมชาติของมะม่วง แล้วก็กับข้าวเหนียวที่มันแบบ
เข้ากันดี
เข้ากันดี ครับ ก็ รู้สึก